ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มกับพาพี่พาน้องมาอยู่กับแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับ พามาเบิ่งพัฒนาการนะครับ การก้าวเดินของแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับคือหลังจาก EP ก่อนนะครับเฮาพามาเบิ่งว่า แปลงที่เราปลูกในปี 2567 นี้มันเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากเฮากะติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศนะครับกะว่าสิมีฝนในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 ตุลาคม 2567 นะครับเฮาก็เลยได้ ฟ้าว เคลียร์แปลงที่เฮาปลูก ในปี 2567 นี้นะครับเฮาก็เคลียร์ตอแรกออกทั้งเบิดนะครับ แล้วเฮาก็ ฟ้าว ลง ฝุ่นขี้ไก่นะครับ เพราะว่าแพงโกลา คันสิระเบิดตอแรกเนี่ยแพงโกลามันสิมักขี้ไก่กว่าขี้งัวนะครับขี้งัวอาจสิเฮ็ดให้ดินมีคุณภาพดี แต่แห่งมันสิเฮ็ดให้หญ้าแพงโกลา ระเบิดกอแตกกอ บ่ไวส่ำ ฝุ่นขี้ไก่เนาะครับ กะชาปัญญาฟาร์มเคลียร์ตอแรกออกแล้วทั้งเบิดนะครับ มื้อนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับวันหยุดวันปิยมหาราชนะครับ เมื่อวาน 22 ตุลาคมเนี่ยเฮาก็ได้ลงฝุ่นขี้ไก่นะครับก็ใส่ทีมงานนะครับ ลงฝุ่นขี้ไก่แกบไปทั้งเบิด200 สอบนะครับ ปรากฏว่าบ่พอครับพี่น้องครับขี้ฝุ่น200 สอบกับเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่กับ4 ไร่นะครับ บ่พอนะครับสำหรับแปลง ที่เฮาปลูกในปีนี้นะครับสิระเบิดตอแรกนะครับบัดพอบ่พอเฮาก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้ถือโอกาสเคลียร์ คอกไปนำนะครับ แล้วก็เอาฝุ่นขี้งัว นะครับฝุ่นขี้งัวมาใส่ตืมแปลงที่มันบ่ ได้ใส่ฝุ่นนะครับ เพราะว่า ขันฝนมาขันมันบ่พอฝุ่นกะย่านมันบ่งามนะครับมื้อนี้ก็เลยได้ถือโอกาส เคลียร์ คอกด้วยนะครับเอาขี้งัวออกเอาขี้ฝุ่นมาใส่แปลงหญ้าแพงโกลานะครับในส่วนที่มันยังขาดนะครับมันบ่ได้ฝุ่นถ้าเอาฝุ่นมาใส่ได้ฝนงามๆแน่หญ้าก็สิแตกผุเขียวให้เฮาได้ตัดอีก ก่อนสิฮอดปีใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานคนตื่นทำนะครับซึ่ง พี่ดอกกับโจโก้นะครับเพราะว่าตื่นตอนใดก็ทำตอนนั้นแหละครับคันบ่ตื่นก็แม่นสิเอื้อนก็บ่ลุกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนำนะครับ มื้อนี้อาจสิบ่ได้มีสาระหยังนะครับพามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลา ที่เฮาเคลียร์แปลงออกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับรวมถึงความแปลนนะครับก็ได้ทีมงานคนตื่นทำนี่แหละครับก็มาเคลียร์พวกต้นไม้ที่มันหกๆออกมาแต่งกิ่งต้นไม้ให้นำนะครับเพราะว่า พวกที่ เป็นใบไม้ต้นสะแบงนะครับพอตัดแต่งออกแล้ว ใบมันเหลือน้อยลงมันก็สิบ่ได้ตกลงมาใส่ในแปลงแพงโกลานำนะครับรวมถึงมันก็สิบ่ได้เป็นโฮมทับ แปลงหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าเขาก็ต้องการแสงแดดคือกันนะครับคันบ่ได้ถือแดด พอปานใดมันก็สิบ่งามให้คือกันนะครับแล้วพอแต่งออกแล้วก็ถือว่า แปลนเอิดเติดนะครับก็เป็นตะเบิงนะครับก็เป็นตะเบิงกว่าเก่าหลายนะครับท่านที่เป็น FC ของชาปัญญาฟาร์มมาตั้งแต่แรกนะครับก็สิเห็นว่าพัฒนาการแปลงหญ้าแพงโกล่าของชาปัญญาฟาร์มเนี่ยมันก็สิ มีพัฒนาการ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนก็สิหกๆแน่ก็สิมีแต่แปลงหญ้าที่มันเขียวเท่านั้นนะครับในพื้นที่รอบข้างรอบแอวก็สิหกนะครับซุมื้อนี้เฮาก็แต่งออกหม่องใดมันหกมันหยังเฮาก็เอาออกให้เบิดนะครับซุมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นตะเบิงนะครับก็พาพี่พาน้อง มาเบิงนะครับรวมถึงอยากสิให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้แก่พี่แก่น้องนะครับครับจังใดนะครับเฮาคนเลี้ยงงัวนะครับ อาหารที่มีประโยชน์ที่สุดของวัวก็คือหญ้าเนี่ยครับและก็เป็นอาหารที่มีต้นทุนต่ำที่สุดนะครับยิ่งด้วย สภาวะ ราคาวัวตกต่ำนะครับเฮาก็จะเป็นต้อง ได้ ลดต้นทุน ในการเลี้ยงวัวนะครับการเฮามีแปลงหญ้าเนี่ยมันบ่ได้กระทบบ่ได้อีหยังเลยครับเวลาที่เฮาเลี้ยงงัวไปเฮาขายงัวแม่นมันสิอาจสิราคาต่ำแน่ ก็สิเป็นแค่เฮาได้กำไรน้อยลงแต่นะครับพี่น้องแต่คันคำว่ากำไรน้อยลงเนี่ยก็สำหรับคนที่เลี้ยงมาแต่โดนนะครับคันผู้เลี้ยงมือใหม่เนี่ย ถ้าได้ซื้องัวช่วงแพงๆก็สิได้จากที่เราจะเลี้ยงวัวเพื่อให้วัวเลี้ยงเราใน 3-5 ปีมันอาจสิขยับเวลาไปเป็น 5-7 ปีประมาณนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันทุกคนนะครับคลิปนี้อาจสิบ่ได้มีสาระความรู้อีหยังนะครับ พามาเบิงแปลงหญ้าของชาปัญญาฟาร์มนะครับพามาเบิงพัฒนาการของแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับรวมถึง อยากสิเป็น กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ไปนำกันนะครับของผมกะลงมือลงแฮงสู้มาตั้งแต่ปีที่1จนเข้าปีที่4นะครับกว่าสิได้แปลงหญ้าแพงโกลาที่พ่อเบิงได้นะครับกว่าสิได้แปลงหญ้าที่ ให้งัวพ่องัวนะครับ ก็ใส่ระยะเวลา มา4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังสิต้องขอกำลังใจจากพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในการก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้านะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรวมถึงท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มสวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม